กราบสวัสดีกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ johnny x ครับผมสวัสดีครับแถมดาวว้าว มาดูกันครับผมวันนี้นี่มันคืออะไร ไม่มีอะไรมากมายของดีมีต้องโชว์จริงไหม ครับผม เรามาดูกันว่าข้างในนี้นะครับผมว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในนี้นะจ๊ะ ราคาในนี้นะครับผมห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเอง สั่งมาจาก Shopee พาชัวร์ ไม่ง่วไม่นิ่ม เรามาเช็คกันดูว่าข้างในนี้มันจะมีอะไรจ้า ป้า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  แกะเริ่มแรกนะทุกคนโคตรลุ้นเลย คืออันเนี้ย ผมไม่บอกหรอกว่าข้างในเนี้ยมันคืออะไร แต่มันต้องรอลุ้นไงจริงๆมันต้องลุ้นไง มันต้องลุ้นเว้ยว่าผมสั่งอะไรมาห้าสิบห้าบาทอ่ะ โอ้เราจะเริ่มแกะแล้วครับ ที่จริงมันมีผ้าอะไรมันมีอันนี้มาปิดอยู่นะ ไม่ต้องสนใจทุกคนไม่ต้องสนใจ ฉีกมาเลย ไม่ต้องสนใจ ฉีกเลยทุกคน นี่ อ้าว ถือว่าข้างในมันหนาอยู่นะดูดิ เหมือนแบบว่ามันเป็นถุงดำนะเออผมว่าน่าจะใช่นะ ถุงดำ แล้วก็สีดำ โอ้ยผมจะบอกให้ว่านับต่อไปนี้ดูหัวผม มันจะเปลี่ยนไปใหม่แล้วหัวผมอะ สุดท้ายผมก็ได้สักที ดูครับ โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ ดูดิ โอ้พอดีหัวผมเลยอะ เท่อะ เฮ้ยเท่น่ะเฮ้ยเท่น่ะ เท่น่ะทุกคน นี่ ต่อไปครับผมหัวหัวผมผมผมก็จะไม่ฟูละผมผมจะไม่ฟูละ เห็นไหม เฮ้ยหล่อนะ ดูดิ เห็นไหมมันจะเก็บผมได้เว้ยทุกคน ด้านข้าง โคตรเท่เลยอ่ะ ดู ฮ่า เท่ไหม เออเท่ว่ะโอ้เท่อะ อันนี้คือหมวกไหมพรมนะทุกคน เท่อะทุกคน ผมชอบนะแบบว่าถ้าเกิดหมวกไหมพรมเนี่ย ใส่แล้วมันดูสบายนะ มันใส่ได้ทั้งวันเลยนะ นี่หลาลาเลยอะ เดี๋ยวเราจะให้มาดูใกล้ๆนะทุกคน ผมว่าเขาเก็บรายละเอียดดีนะพวก พวกแบบอย่างเงี้ยนะ ก็คือหนึ่งคือผมอะจะไว้ผมยาวอย่างไงก็ได้เว้ยเพราะว่ามันมีหมวกไหมพรมอันนี้อยู่ไง เนี่ยคือผมจะไว้ผมยาวอย่างเงี้ย ยังไงมันก็เห็นแค่หมวกไหมพรมเว้ย เห็นปะ ต่อให้ผมไว้ผมยาวยังไงอะมันก็เห็นแค่หมวกไหมพรมเว้ย เนี่ย ดูด้านข้างผมดิ เนี่ยมันก็เห็นแค่หมวกไหมพรมเว้ยมันก็ไม่เห็นผมผมเนี่ย ผมของผมเนี่ย ถ้าผมบอกว่ายาวนะ เห็นปะ มันเห็นแค่หมวกไหมพรมเว้ยมันไม่เห็นผมผมเห็นไหม ตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นเลยแล้วมันก็จะไม่เห็นผมว่าผมฟูอยู่ด้วย ผมชอบอย่างนี้ เนี่ย มันจะไว้ยาวยังไงก็ได้เออ แล้วคอยดู นี่ครับ ที่จริงมันยาวอย่างนี้นะ มันยาวประมาณนี้นะ ลองคิดดูแค่ห้าสิบห้าบาททุกคน ห้าสิบห้าบาทอะ ผมว่ามันแพงทุกคนว่ามันแพงกันไปไหม สำหรับผมผมว่าไม่แพงนะ มันสามารถเก็บผมเราได้เห็นปะ มันดูดีขึ้น มันทำให้ผู้ชายคนนี้หล่อขึ้น นี่ครับหมวกไหมพรมนะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ดู พื้นสีในการเขาที่เขาไล่มา เห็นปะ คือมันเล็กมากนะแต่มันขยายได้ทุกคนดูดิ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่มันขยายได้เห็นปะ มันสามารถยืดได้ยืดได้หดได้เว้ย แล้วไหมพรมนี่มันน่าจะเป็นไหมพรมที่หนาด้วยนะ ดูดิ ใส่แล้วมันสบายหัวทุกคน ทุกคนได้ของมาแป๊บเดียวคอยดูดิเห็นไหมใส่แล้ว แล้วก็แบบว่ามีสถานที่ที่เราต้องมาทำงานแล้วนะ ดูดิ คือเราจะมาเอาหน่อกล้วยกันนะทุกคน นี่ จัดการครับผมเอาสักหนึ่งหน่อ จะให้ไปดูใกล้ๆดีกว่า เอาละฟันละฟันละ มันจะได้ยกไปง่ายๆหน่อย มันจะได้แบบว่าใบจะได้แบบว่าไม่เกะกะขวางขวางหูขวางตา เอากี่หน่อเนี่ยวันนี้ วันนี้ซัดไปยี่สิบหน่อนะทุกคน หน่อละกี่บาทนะ หน่อละสามบาททุกคน แถบตรงนี้ก็ หนึ่งสองสามสามหน่อแล้วปะ เอ๋สี่หน่อละ นี่โชว์หมวกก่อน โชว์หมวกก่อนโชว์ความหล่อก่อน <laughs> เป็นไงเป็นไง นี่เดี๋ยวรอ เขานี่เดี๋ยวผมให้ทุกคนมาดูใกล้ๆนะ เริ่มตัดแล้วเริ่มตัดละ ทุกคนนี่มาละ โอเค เห็นได้แล้วหนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อ อย่างนี้จะรอดไหมเนี่ยแม่รากทำไมน้อยยังวะ เหมือนได้รากน้อยยังเนาะดูดิ ต้องใช้จอบป่าหนูว่าจอบขุดดีกว่าเปล่า ไปแล้วครับผมหน่อละสามบาทปะ
อืม
ไปแล้วหนึ่งหน่อ ครับโอ้โห นี่คือขุดดันขอบๆก่อนนะ เพื่อเอารากไง เราจะเอารากมันให้มันเยอะๆไง อืม ตดด้วยนะมีตดด้วยนะสุดยอด
เด็กงานมั่งเลย
เอา เอา เอาแล้วแม่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว มาถึงก็แบบว่าได้ปุ๊บก็ต้องแบบว่าโชว์ความเสี่ยงหน่อย หมวกจอนจะเป็นอะไรไหมนะ โอเคโอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่เนี่ย ได้นะ อีกหน่อยนึงอีกหน่อย เอาสิบหนอนใช่ป่ะเราว่า โอเคไปแล้ว
เอาที่เอาไปเลี้ยงไว้ดิ
ติดลากอ่ะติดลาก โอ้โห โอเคสองหน่อ <laughs> เพิ่งได้สองหน่ออยู่เลยจะเอายี่สิบ ตายอย่างเงี้ย ปึ๊บ อือหือดึง สวย สวยโอ้โห หน่อที่สามของเราเออ หน่อนี้เล็กหน่อย แต่ก็โอเคแหละ โอเค ทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่เห็นผมฟูๆของผมละ เพราะว่าผมจะใส่หมวกไหมพรมไปตลอด บ๊ายบายครับ